ครับ สวัสดีครับ พี่ชื่อพี่ออฟนะครับ เป็นตัวแทน ของพี่ๆคณะจัดงาน ME Night 2012 นะครับ คงมีน้องหลายๆคนนะครับ สงสัยว่า ME Night เนี่ยมันคืออะไร มันเป็นอะไร มันจัดอะไรและทำเพื่ออะไรนะครับ วันนี้นะครับพี่จะมาไขข้อสงสัยเหล่านี้ให้น้องๆทุกคนฟังนะครับ งาน ME Night 2012 นะครับ ปีนี้นะครับก็จะจัดขึ้นที่โรงยิมนะครับ ที่มหาวิทยาลัยของเรานี่เองนะครับ งานในนี้เป็นงานเลี้ยงสังสรรค์นะครับสำหรับพี่ๆศิษย์เก่าเครื่องกลบางมดนะครับ ตั้งแต่รุ่นที่ 1 ที่พี่เขาจบไปนะครับ โดยเราจะจัดงานเลี้ยงเหมือนกับเป็นการให้พี่เขากลับมาพบปะพูดคุย ย้อนวันวานนะครับของพี่เขาในมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับ ซึ่งปีนี้นะครับงานไนท์จะจัดวันที่ 3 พฤศจิกายนนะครับ ซึ่งตรงกับวันเสาร์ ซึ่งงานไนท์เนี่ยจำเป็นที่จะต้อง อาศัยนะครับ แรงกายและแรงใจของพวกเราศิษย์ปัจจุบันนะครับ ซึ่งเราต้องมาร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันจัดงานนี้นะครับ ให้ออกมาสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ ก่อนที่เราจะเกิดงาน ME Night 2012 มานะครับ เราจะต้องมีคณะทำงานนะครับ ซึ่งแบ่งได้มาเป็นฝ่ายตามนี้นะครับ ฝ่ายแรกนะครับ คือฝ่ายประชาสัมพันธ์และฝ่ายสปอนเซอร์นะครับ จะมีหน้าที่นะครับในการประชาสัมพันธ์ให้พี่ๆศิษย์เก่าเครื่องกล ทุกรุ่นนะครับที่จบไปแล้วทราบว่าเราเนี่ยจะจัดงาน ME Night ในวันที่ 3 พฤศจิกายนนะ และให้พี่เขานะครับ กลับมาร่วมงานนะครับ รวมถึงขายบัตร โต๊ะอาหารนะครับ ให้กับพี่ๆศิษย์เก่าด้วยนะครับ และยังมีหน้าที่นะครับ จัดหาเงินทุนนะครับ มา จัดงาน ME Night 2012 ในงานนี้ด้วยนะครับ ต่อไปฝ่ายสถานที่นะครับ ฝ่ายสถานที่เนี่ยชื่อก็บอกอยู่ชัดๆว่าฝ่ายสถานที่นะครับ มีหน้าที่ในการจัดสถานที่ทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงยิม หรือไม่ก็อาจจะเป็น โบกรถนะครับ จราจร จัดที่ทางในการจัดงานต่างๆ ให้เรียบร้อยดีนะครับ ฝ่ายนี้ก็ เหน็ดเหนื่อยอยู่พอสมควรนะครับ ก็อยากได้น้องที่ทุ่มเททั้งแรงกายแล้วก็แรงใจจริงๆนะครับ ต่อไปฝ่ายสวัสดิการนะครับ สวัสดิการเนี่ยเราจะดูแลเรื่องอาหาร รวมถึงเครื่องดื่มให้กับพี่ๆที่มาร่วมงานนะครับ แต่ สวัสดิการเราจะไม่ใช่เป็นเด็กเสิร์ฟนะครับ เพราะเด็กเสิร์ฟจะเป็นเด็กของโต๊ะจีน เราจะมีหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยบนโต๊ะจีนให้พี่เขาอีกทีนึงนะครับนะ ซึ่งงานนี้น้องก็สบายนะครับทำงานอยู่บนโรงยิมอยู่ในห้องแอร์ไม่เหน็ดไม่เหนื่อยนะครับ นะ ต่อไปฝ่ายขาย นะครับ คือการขายของที่ระลึกนะครับ ขายของที่ระลึกที่พวกเราเนี่ยได้จัดทำขึ้นมาให้กับพี่ๆศิษย์เก่านะครับ ก็อยากจะได้น้องคนที่แบบว่าฝีปากจัดจ้านนะ เขาเรียกว่ากล้า present ของที่ระลึกเราให้กับพี่ๆศิษย์เก่านะครับ เราจะได้ขายของอันนี้นะครับ ได้ออกมาเป็นอย่างดีนะครับ ต่อไปการแสดงและเวทีนะครับ ฝ่ายการแสดงและเวทีจะเป็นหน้าที่ของ 1 คือการจัดเวทีนะครับว่าอยากจะให้เวทีออกมาในรูปแบบไหน อยากให้เวทีเป็นยังไงมาช่วยกันลงมือทำนะครับ แล้วก็สร้างสรรค์การแสดงนะครับ ให้มีความเพลิดเพลินบันเทิงใจนะ ให้กับพี่ๆศิษย์เก่าที่มาร่วมงานได้รับชมแล้วก็รับฟังกันนะครับ ต่อไปฝ่ายถ่ายรูปนะครับ ฝ่ายถ่ายรูปเนี่ย ให้ ชื่อมันก็บอกอยู่ตรงๆแล้วว่าฝ่ายถ่ายรูปคือเป็นฝ่ายที่คอยเก็บภาพ บรรยากาศต่างๆที่เกิดขึ้นในงานนะครับ ตั้งแต่อาจจะเป็นก่อนทำงาน ช่วงเราทำงานจริงๆ ช่วงเตรียมของช่วงซ้อมการแสดงรวมถึงในวันจริงนะครับ อันนี้ก็อยากให้น้องที่มีฝีมือนะครับที่เชื่อว่าน้องๆหลายคนเนี่ยทำได้แน่นอนนะครับ ต่อไปฝ่ายตกแต่งสถานที่ ชื่อมันก็บอกแล้วนะครับ น้องมีหน้าที่ในการตกแต่งสถานที่ทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผูกผ้าผูกโบ จัดซุ้มนะ น้องผู้หญิงหลายๆคนภาคเรามีฝีมือแน่นอนนะครับ ฝ่ายต่างๆนี้นะครับ ถ้าน้องคนไหนสนใจอยากทำงานเนี่ย ให้น้องๆมาติดต่อได้นะครับฝ่ายแรกก่อน ฝ่ายประชาสัมพันธ์และสปอนเซอร์นะครับ ให้น้องติดต่อได้ที่พี่บูมหรือพี่ตุ๊กตุ้ยนะครับ อยู่ชั้นปีที่ 3 นะ ต่อไป ฝ่ายสถานที่ให้น้องมาติดต่อที่พี่ขิง ฝ่ายสวัสดิการให้น้องมาติดต่อที่พี่อาร์ตหรือว่าพี่บอมนะครับ ฝ่ายขายให้น้องไปติดต่อที่พี่อาร์ต เดี๋ยวรูปเนี่ยจะขึ้นให้ที่หน้าจอให้น้องดูอยู่แล้วนะครับ ส่วนการแสดงและเวทีเนี่ยให้มาติดต่อที่พี่ปิ้นนะ แล้วฝ่ายถ่ายรูปกับฝ่ายตกแต่งสถานที่ให้มาติดต่อได้ที่พี่นะครับนะ ต่อไปนะครับพี่จะมารับสมัครงานนะครับ รับสมัครน้องๆที่มีความสามารถนะครับ ร่วมงานอยู่ 3 งานนะครับ งานแรกคือขวัญใจศิษย์เก่านะครับ ก็คืออยากจะให้น้องๆคนที่ มีความกล้านะครับ อยากจะช่วยงานภาคนะ ให้มา ประกวดขวัญใจศิษย์เก่าที่จะเกิดขึ้นในปีนี้นะครับ ให้ติดต่อที่ พี่ปินนะครับ อันที่ 2 คือร้องประสานเสียงนะครับ ร้องเพลงประสานเสียง ถึงแม้ว่าน้องจะร้องเพลงไม่เพราะนะครับ แต่ให้น้องขยันซ้อมมีเวลามาซ้อมพวกพี่ก็รับทำงานหมดนะครับด้านที่ 3 คือรับสมัครวงดนตรี น้องๆที่มีความสามารถทางด้านดนตรี สามารถรวบรวมกันเป็นวงนะครับ แล้วก็มาโชว์ในงาน Night ปีนี้ได้นะครับ ซึ่ง 3 งานนี้นะครับ ให้น้องสอบถามรายละเอียด หรือว่าติดต่อได้ที่พี่ปินนะครับ ส่วนสุดท้ายแล้วนะครับที่ว่างาน Night เนี่ยน้องก็คงจะเริ่ม กระจ่างขึ้นบ้างแล้วนะครับ ว่ามีอะไรสุดท้ายนี้พี่อยากจะทิ้ง อะไรเล็กๆน้อยๆนะครับว่า ใครที่ขโมยพัดลมไปนะครับ ช่วยเอามาคืนด้วยนะครับเพราะพวกพี่ร้อนกันมากนะครับโอเคครับเราเจอกันครับ
Okay. Yeah.